สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านเสริมเพิ่มความรู้ ในหน้าที่ 35 หนังสือวรรณคดีรำนำ เรื่อง โอ้เอ้วิหารราย เรามาอ่านกันแบบวรรคตอนพร้อมๆกันนะคะ โอ้เอ้วิหารราย เป็นการสวดกาพย์เป็นทำนอง ในสมัยอยุธยา แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกซ้อมสวดมหาชาติคำหลวง ตามวิหารเล็ก ที่รายล้อมพระอุโบสถ ผู้ใดสอบได้ดีจะได้รับคัดเลือก เข้าไปสวดถวายในพระอุโบสถ วัดพระศรีสรรเพชญ์ ส่วนผู้ที่ยังสวดไม่ถึงระดับ จะได้สวดอยู่ตามวิหารราย จึงเรียกว่า โอ้เอ้วิหารราย ประเพณีการจัดให้เด็กมาสวด ตามศาลารายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพิ่งมีขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดนักเรียนอ่านหนังสือเรื่องใดก็ได้ ตามที่ตนเล่าเรียน มาสวดในศาลารายบริเวณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นทำนอง ยานี ฉบัง สุรางคนางค์ ตามความถนัด ครั้นปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องที่ใช้สวดมีเพียงเรื่องเดียว คือ กาพย์พระชัยสุริยาของสุนทรภู่ ในปัจจุบันยังมีการจัดนักเรียนมาสวดโอ้เอ้วิหารรายในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นอกจากนี้ โอ้เอ้วิหารรายยังใช้เป็นสำนวน หมายถึง ชักช้า อ้อยอิ่ง เถลไถล เป็นยังไงบ้างคะ อ่านยากไหมเอ่ย ให้นักเรียนไปฝึกฝนนะคะ การที่เราฝึกซ้ำๆ ฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งเองนะคะ